นิยายสั้นลึกลับ เงาเลือด ณ ป่ามืดในคืนเดือนมืด ป่าทึบที่ปกคลุมไปด้วยความมืดมิด และความเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมพัดผ่านใบไม้ และเสียงกรอบแกรบของกิ่งไม้ใต้เท้าที่ถูกเหยียบย่ำ อากาศหนาวเย็น จนเห็นลมหายใจเป็นไอ ลมพัดโชยมาพร้อมกับกลิ่นอับชื้น และความหวาดกลัวที่ค่อยๆ คลืบคลานเข้ามาในหัวใจ อเล็ก วัยรุ่นชายอายุ 17 ปี กำลังวิ่งอย่างสุดชีวิต เสื้อผ้าของเขาฉีกขาด และเปื้อนเลือดสด ใบหน้าซีดเผือดเหมือนคนใกล้ตาย หัวใจของเขาทุบตึกตักอย่างรุนแรงในอก เสียงหายใจหอบถี่ของเขา ดังชัดเจนในความเงียบของป่า เขามองไปรอบตัวด้วยความหวาดกลัว ดวงตากว้างด้วยความหวาดผวา มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน อเล็กกระซิบกับตัวเองด้วยเสียงสั่นเครือ ทันใดนั้น เสียงกิ่งไม้หักดังขึ้นข้างหลังเขา อเล็กหันไปมองอย่างรวดเร็ว แต่เห็นเพียงเงาดำที่เคลื่อนไหว เร็วราวกับผี ใบหน้าของมันบิดเบี้ยว ฟันแหลมคมเรียงเป็นแถวเหมือนเขี้ยวสัตว์ ดวงตาเรืองแสงเป็นสีแดงเลือด มันยิ้มเยาะอย่างน่ากลัว ก่อนจะหายไปในความมืดอีกครั้ง อเล็กรู้สึกได้ถึงลมหายใจร้อนๆ ของมันใกล้เข้ามา เขาวิ่งต่อไปโดยไม่คิดชีวิต ต้นไม้และพุ่มไม้รอบตัวเขา ดูเหมือนจะขยับเข้ามาหาเขา ทุกก้าวที่เขาวิ่ง เหมือนจะนำเขาไปสู่ความมืดที่หนาแน่นขึ้น ฉันต้องหนี ฉันต้องหนีให้พ้นเขาคิดในใจ แต่แล้ว เสียงหัวเราะเยาะเย้ยดังขึ้นรอบตัวเขา มันดังมาจากทุกทิศทุกทาง เสียงนั้นเหมือนจะล้อเล่นกับความหวาดกลัวของเขา อเล็กหยุดชะงัก มองไปรอบตัวด้วยความสิ้นหวัง ฉันจะไม่ยอมให้มันจับฉัน เขากระชากมีดพกออกมาจากเข็มขัด จับไว้แน่นในมือที่สั่นเทา ทันใดนั้น สิ่งมีชีวิตนั้นก็ปรากฏตัวตรงหน้าเขา ห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าว ใบหน้าของมันบิดเบี้ยวด้วยรอยยิ้มที่โหดร้าย ดวงตาแดงเรืองแสงเหมือนไฟนรก วิ่งต่อไปสิอเล็ก มันกระซิบด้วยเสียงแหบพร่า ฉันชอบล่าเหยื่อที่ต่อสู้ อเล็กรู้สึกได้ถึงความเย็นชา แผ่ซ่านทั่วร่างกาย เขาหันหลังและวิ่งต่อไป แต่รู้ดีว่าไม่ว่าวิ่งไปทางไหน เขาก็ไม่อาจหนีพ้นจากสิ่งมีชีวิตนี้ได้ 1 สัปดาห์ก่อนหน้านั้น ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาที่ล้อมรอบด้วยป่าทึบ บรรยากาศรอบๆหมู่บ้านเต็มไปด้วยความเงียบเหงา และลึกลับ บ้านเรือนส่วนใหญ่สร้างด้วยไม้เก่าๆ ที่ดูเหมือนจะผุพังตามกาลเวลา ผู้คนในหมู่บ้านต่างพูดคุยกันด้วยเสียงกระซิบ และมักหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีต อเล็กและลีอา เพื่อนสนิทที่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก เดินเข้ามาใกล้โบสถ์ร้างที่ตั้งอยู่ริมป่า โบสถ์หลังนี้ถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี กำแพงปูนที่เคยขาวสะอาด ตอนนี้เต็มไปด้วยรอยแตกและมอสสีเขียวขึ้นคลุม หน้าต่างกระจกสีที่เคยสวยงามตอนนี้แตกหักและมืดมิด นี่มันน่ากลัวมากเลยอเล็ก ลีอากระซิบด้วยเสียงสั่นเล็กน้อย เราต้องเข้าไปข้างในจริงๆเหรอ อเล็กยิ้มแห้งๆแล้วตอบกลับ เรามาตั้งไกลแล้วนะลีอา นี่อาจเป็นโอกาสเดียวที่เราจะได้ค้นพบ ความลับของหมู่บ้านนี้ ทั้งคู่เดินเข้าไปในโบสถ์ร้าง ภายในเต็มไปด้วยฝุ่นและความมืดมิด แสงจากไฟฉายที่อเล็กถือส่องไปที่เพดานสูงซึ่งเต็มไปด้วยใยแมงมุม พวกเขาเดินลงไปยังห้องใต้ดินที่อยู่ด้านล่าง บันไดไม้ที่นำทางลงไปส่งเสียงดังครืดคราด ราวกับจะพังลงมาได้ทุกเมื่อ ในห้องใต้ดิน อากาศเย็นชื้นและมีกลิ่นอับชื้น พวกเขาเจอหีบไม้เก่าๆ ที่ถูกทิ้งไว้ในมุมห้อง อเล็กเปิดหีบออกอย่างระมัดระวัง ข้างในมีสมุดบันทึกเก่าที่ปกหนังสีดำ และมีรอยเลือดเก่าๆติดอยู่ นี่มันอะไรนะ ลีอาถามด้วยเสียงกระซิบ อเล็กเปิดสมุดบันทึกออก หน้าหนังสือที่เหลืองกรอบเต็มไปด้วยตัวอักษรโบราณ และรูปวาดสัญลักษณ์ลึกลับ บางหน้าของสมุดมีรอยเลือดแห้งติดอยู่ ดูสิ อเล็กชี้ไปที่รูปวาดหนึ่งในสมุด นี่มันเหมือนแผนที่ และมีสัญลักษณ์แปลกๆเต็มไปหมด ลีอาเอียงตัวเข้ามาดูใกล้ๆ มันพูดถึงอะไรบ้าง อเล็กพยายามอ่านตัวอักษรโบราณที่เขียนไว้ มันพูดถึงตำนานแวมไพร์ว่าพวกมันเคยปกครองหมู่บ้านนี้ และมีคำสาปที่ยังไม่สิ้นสุด ลีอารู้สึกขนลุก แวมไพร์นี่มันเป็นแค่ตำนานไม่ใช่เหรอ อเล็กส่ายหน้า ไม่แน่ใจ แต่ดูเหมือนว่ามันจะเชื่อมโยง กับสิ่งที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านตอนนี้ ทันใดนั้น เสียงดังกรอบแกรบดังขึ้นจากด้านหลัง ทั้งคู่หันไปมองด้วยความหวาดกลัว แต่เห็นเพียงเงาดำที่หายไปในความมืด เราควรไปจากที่นี่ ลีอากระซิบด้วยเสียงสั่น อเล็กพยักหน้า แต่เขารู้สึกได้ว่า สมุดบันทึกนี้มีความสำคัญมากกว่าที่คิด เขาปิดสมุดและเก็บมันไว้ในกระเป๋า ทันใดนั้น เสียงดังกรอบแกรบดังขึ้นจากด้านหลัง ทั้งคู่หันไปมองด้วยความหวาดกลัว แต่เห็นเพียงเงาดำที่หายไปในความมืด เราควรไปจากที่นี่ ลีอากระซิบด้วยเสียงสั่น อเล็กพยักหน้า แต่เขารู้สึกได้ว่า สมุดบันทึกนี้มีความสำคัญมากกว่าที่คิด เขาปิดสมุดและเก็บมันไว้ในกระเป๋า หลังจากค้นพบสมุดบันทึกในโบสถ์ร้าง อเล็กและลีอากลับมาที่บ้านของอเล็ก เพื่อศึกษาสมุดบันทึกอย่างละเอียด แสงเทียนส่องสว่างในห้องที่เต็มไปด้วยความเงียบ ทั้งคู่พยายามถอดรหัสสัญลักษณ์ และตัวอักษรโบราณที่เขียนไว้ในสมุด ดูสิลีอา อเล็กชี้ไปที่แผนที่ในสมุดบันทึก นี่มันชี้ไปที่ป่าลึกทางทิศเหนือของหมู่บ้าน ลีอามองแผนที่ด้วยความสงสัย แล้วเราจะไปที่นั่นทำไม มันอาจเป็นแค่เรื่องไร้สาระก็ได้ อเล็กส่ายหน้า ไม่หรอกลีอา สมุดบันทึกนี้พูดถึงตำนานแวมไพร์และคำสาปที่ยังไม่สิ้นสุด มันอาจเป็นคำตอบของทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน ลีอารู้สึกไม่สบายใจ แต่มันเสี่ยงเกินไปนะอเล็ก เราไม่รู้ว่ามีอะไรรอเราอยู่ในป่านั้น อเล็กมองลีอาแล้วพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ฉันรู้ว่ามันเสี่ยง แต่เราต้องรู้ความจริง ถ้าเราไม่ทำอะไร ตอนนี้ก็อาจมีคนในหมู่บ้านที่หายตัวไปเพราะสิ่งนี้ ลีอารู้สึกว่าอเล็กพูดถูก เธอพยักหน้าแล้วพูดด้วยเสียงเบาๆ โอเคฉันจะไปกับเธอ ทั้งคู่เตรียมสัมภาระเล็กๆน้อยๆ และออกเดินทางสู่ป่าลึกในตอนค่ำ แสงอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีส้มแดงก่อนจะมืดสนิท พวกเขาเดินตามแผนที่ในสมุดบันทึก ซึ่งนำพวกเขาไปสู่เส้นทางที่เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่และพุ่มไม้หนาทึบ อากาศในป่าเย็นชื้นและเต็มไปด้วยเสียงลมพัดผ่านใบไม้ เสียงสัตว์ร้องในความมืดทำให้ลีอารู้สึกหวาดกลัว อเล็กเราควรกลับไปแล้ว ลีอากระซิบด้วยเสียงสั่น อเล็กหันมามองเธอ เรามาไกลแล้วลีอา เราต้องทำต่อไป ทันใดนั้น เสียงกิ่งไม้หักดังขึ้นข้างหลัง ทั้งคู่หันไปมองด้วยความหวาดกลัว แต่เห็นเพียงเงาดำที่เคลื่อนไหว เร็วราวกับผี นั่นอะไรนะ ลีอากระซิบด้วยเสียงสั่น อเล็กจับมีดพกที่เข็มขัดแน่นขึ้น ไม่รู้แต่เราต้องระวังตัว ทั้งคู่เดินต่อไปอย่างระมัดระวัง แต่แล้ว สิ่งมีชีวิตประหลาดก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้า มันคล้ายหมาป่า แต่มีขนาดใหญ่กว่าและดวงตาเรืองแสงเป็นสีแดงเลือด มันเคลื่อนไหวเร็วผิดธรรมชาติและส่งเสียงคำรามที่น่ากลัว วิ่ง อเล็กตะโกน ทั้งคู่วิ่งหนีอย่างสุดชีวิต สิ่งมีชีวิตนั้นไล่ตามพวกเขาอย่างรวดเร็ว ลีอารู้สึกได้ถึงลมหายใจร้อนๆของมันใกล้เข้ามา อเล็กฉันไม่ไหวแล้ว ลีอาร้องด้วยความหวาดกลัว อเล็กหันไปมองลีอาแล้วดึงเธอให้วิ่งต่อไป เราต้องวิ่งให้พ้น หลังจากวิ่งหนีจากสิ่งมีชีวิตประหลาดในป่า อเล็กและลีอาได้พบกับถ้ำลึกลับ ที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางพุ่มไม้หนาทึบ แสงจันทร์ส่องผ่านช่องโหว่ของต้นไม้ ทำให้พวกเขาเห็นทางเข้าถ้ำที่มืดมิดและน่ากลัว เราควรเข้าไปไหม ลีอาถามด้วยเสียงสั่น อเล็กมองเข้าไปในถ้ำด้วยความสงสัย เราต้องรู้ความจริงลีอา ถ้ำนี้อาจเป็นที่ซ่อนของสิ่งที่เรากำลังตามหา ทั้งคู่ตัดสินใจเดินเข้าไปในถ้ำด้วยความระมัดระวัง อากาศภายในถ้ำเย็นชื้นและมีกลิ่นอับชื้น เสียงน้ำหยดดังขึ้นเป็นระยะระยะ ทำให้บรรยากาศน่ากลัวขึ้นไปอีก เมื่อเดินลึกเข้าไป พวกเขาเจอกับห้องโถงใหญ่ที่มีแสงสลัวๆส่องมาจากด้านใน อเล็กและลีอาเดินเข้าไปใกล้ๆ และพบกับภาพที่น่าตกใจ ร่างของคนในหมู่บ้านที่หายตัวไปหลายคนกำลังยืนอยู่ภายในห้องโถงนั้น พวกเขายังมีชีวิตแต่ดูดุร้ายและมีฟันแหลมคม ดวงตาเรืองแสงเป็นสีแดงเลือด นั่นคือคนในหมู่บ้าน ลีอากระซิบด้วยความหวาดกลัว อเล็กสังเกตเห็นรอยกัดที่คอของทุกคน ดูสิลีอา ทุกคนมีรอยกัดที่คอเหมือนกัน ลีอารู้สึกขนลุก นี่มันหมายความว่ายังไง อเล็กส่ายหน้า ฉันไม่แน่ใจ แต่มันเหมือนกับว่าพวกเขาถูกควบคุมโดยอะไรบางอย่าง ทันใดนั้น คนในหมู่บ้านที่ดูดุร้ายหันมามองทั้งคู่ ด้วยดวงตาแดงเรืองแสง พวกเขาค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ด้วยท่าทางที่ คุกคาม เราต้องออกไปจากที่นี่ ลีอาร้องด้วยความหวาดกลัว อเล็กพยักหน้าแล้วดึงลีอาให้วิ่งหนี ทั้งคู่วิ่งออกจากถ้ำอย่างเร็วที่สุด แต่รู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติ หลังจากวิ่งหนีจากถ้ำลึกลับ อเล็กและลีอาเดินทางต่อไปในป่า ด้วยความเหนื่อยล้าและหวาดกลัว พวกเขาพบกระท่อมเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางต้นไม้ใหญ่ แสงไฟสลัวๆส่องออกมาจากหน้าต่างกระท่อม ทำให้พวกเขารู้สึกว่าอาจมีคนอยู่ที่นั่น เราควรเข้าไปไหม ลีอาถามด้วยเสียงเหนื่อย อเล็กมองไปที่กระท่อมแล้วพยักหน้า เราต้องพักบ้างลีอา และอาจมีคนที่ช่วยเราได้ ทั้งคู่เดินเข้าไปใกล้กระท่อมและเคาะประตูเบาๆ ไม่นานนัก ชายลึกลับที่ชื่อวิกเตอร์ ก็เปิดประตูออกมา เขาเป็นชายวัยกลางคนที่มีใบหน้าที่เคร่งขรึม และดวงตาแหลมคม คุณมาทำอะไรที่นี่ วิกเตอร์ถามด้วยเสียงแหบพร่า อเล็กอธิบายสถานการณ์ให้วิกเตอร์ฟัง เรากำลังตามหาความจริง เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน และเราต้องการความช่วยเหลือ วิกเตอร์พยักหน้า แล้วเชิญทั้งคู่เข้าไปในกระท่อม ภายในกระท่อมเต็มไปด้วยอุปกรณ์แปลกๆ เช่น ไม้กางเขน กระเทียม และมีดสั้นที่ดูเหมือนจะใช้สำหรับล่าแวมไพร์ ฉันเป็นนักล่าแวมไพร์ วิกเตอร์พูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง และฉันรู้ว่าคุณกำลังตามหาอะไร ลีอารู้สึกโล่งใจ คุณช่วยเราได้ไหม วิกเตอร์ยิ้มแล้วตอบกลับ แน่นอน ฉันจะช่วยคุณจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน อเล็กรู้สึกสงสัยในความจริงใจของวิกเตอร์ เขามองไปรอบๆ กระท่อม และสังเกตเห็นรอยเลือดที่เปื้อนอยู่บนพื้น คุณอยู่ที่นี่มานานแค่ไหนแล้ว อเล็กถามด้วยเสียงสงสัย วิกเตอร์หันมามองอเล็ก ด้วยดวงตาแหลมคม นานพอที่จะรู้ว่าอะไรกำลังเกิดขึ้น หลังจากได้รับคำแนะนำจากวิกเตอร์ อเล็กและลีอาตัดสินใจเดินทางไปยังปราสาทร้างที่ตั้งอยู่บนยอดเขาสูง ปราสาทนี้ถูกทิ้งร้างมานานหลายศตวรรษ กำแพงหินที่เคยแข็งแรง ตอนนี้เต็มไปด้วยรอยแตกและมอสสีเขียวขึ้นคลุม ทั้งคู่เดินเข้าไปในปราสาทด้วยความระมัดระวัง อากาศภายในปราสาทเย็นชื้นและมีกลิ่นอับชื้น เสียงลมพัดผ่านช่องหน้าต่างที่แตกหัก ทำให้บรรยากาศน่ากลัวขึ้นไปอีก นี่มันน่ากลัวมากเลยอเล็ก ลีอากระซิบด้วยเสียงสั่น อเล็กพยักหน้า เราต้องทำต่อไปลีอา นี่อาจเป็นที่ซ่อนของแดรคูลา เมื่อเดินลึกเข้าไปในปราสาท ทั้งคู่พบกับห้องโถงใหญ่ที่เต็มไปด้วยความมืดมิด แสงจันทร์ส่องผ่านช่องหน้าต่าง ทำให้เห็นเงาดำที่เคลื่อนไหวในความมืด ทันใดนั้น เสียงหัวเราะเยาะเย้ยดังขึ้นรอบตัว ยินดีต้อนรับอเล็ก อเล็กและลีอาหันไปมองด้วยความหวาดกลัว และพบกับแดรคูลา แวมไพร์ตัวจริงที่พวกเขากำลังตามหา เขามีใบหน้าที่คมกริบ ดวงตาแดงเรืองแสง และรอยยิ้มที่โหดร้าย ฉันรู้ว่าคุณกำลังตามหาฉัน แดรคูลาพูดด้วยเสียงแหบพร่า และฉันก็รู้ว่าคุณต้องการความจริง อเล็กจับมีดพกที่เข็มขัดแน่นขึ้น เรามาที่นี่เพื่อหยุดคุณ แดรคูลาหัวเราะแล้วพูดกลับ หยุดฉัน คุณคิดว่าคุณทำได้หรือ ฉันมีพลังที่คุณไม่อาจจินตนาการได้ ลีอารู้สึกหวาดกลัวและยืนใกล้ๆอเล็ก เราต้องออกไปจากที่นี่ แดรคูลามองไปที่ลีอาแล้วพูดด้วยเสียงเย็นชา คุณไม่ต้องกลัวเด็กน้อย ฉันไม่ทำร้ายคุณ ถ้าคุณร่วมมือกับฉัน อเล็กรู้สึกได้ถึงความเย็นชาแผ่ซ่านทั่วร่างกาย เขามองไปที่แดรคูลาแล้วถาม คุณต้องการอะไรจากเรา แดรคูลายิ้มแล้วตอบกลับ ฉันต้องการให้คุณเข้าร่วมกับเรา อเล็ก คุณจะได้พลังอมตะ และความแข็งแกร่งที่คุณไม่อาจจินตนาการได้ หลังจากที่แดรคูล่าเสนอให้อเล็ก เข้าร่วมกับพวกเขาเพื่อได้พลังอมตะ อเล็กรู้สึกสับสนและไม่แน่ใจในสิ่งที่เขาต้องการ เขามองไปที่ลีอาแล้วรู้สึกได้ถึงความหวาดกลัวในดวงตาของเธอ ฉันไม่สามารถทำได้ อเล็กพูดด้วยเสียงสั่น ฉันไม่ต้องการพลังอมตะ ฉันแค่ต้องการหยุดคุณ แดรคูลาหัวเราะเยาะเย้ย คุณคิดว่าคุณมีทางเลือกหรือ เวลาของคุณใกล้จะหมดแล้ว อเล็กรู้สึกได้ถึงความกดดัน เขามองไปที่หน้าต่าง และเห็นแสงแรกของพระอาทิตย์เริ่มปรากฏขึ้น เขาต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็ว ลีอา เราต้องออกไปจากที่นี่ อเล็กตะโกน ทั้งคู่เริ่มวิ่งหนีออกจากห้องโถงใหญ่ แต่ทันใดนั้น ลีอาหายตัวไปอย่างลึกลับ ลีอา อเล็กร้องด้วยความหวาดกลัว เขาหันไปมองรอบตัวแต่ไม่เห็นลีอา แดรคูลาหัวเราะเยาะเย้ยแล้วพูดด้วยเสียงเย็นชา เธออยู่กับฉันแล้วอเล็ก อเล็กรู้สึกได้ถึงความโกรธและความสิ้นหวัง เขาวิ่งไปรอบๆปราสาทเพื่อค้นหาลีอา แต่แล้วเขาก็พบกับวิกเตอร์ ที่กำลังยืนอยู่ตรงทางออก วิกเตอร์ คุณช่วยฉันได้ไหม ลีอาถูกแดรคูล่าจับตัวไป อเล็กร้องด้วยความหวัง วิกเตอร์หันมามองอเล็กด้วยดวงตาเย็นชา ฉันรู้อเล็ก และฉันก็เป็นคนที่พาเธอมา อเล็กรู้สึกเหมือนถูกทรยศ คุณเป็นคนของแดรคูลา วิกเตอร์ยิ้มแล้วตอบกลับ ใช่ ฉันเป็นลูกน้องของเขา และฉันก็เป็นคนที่นำคุณมาที่นี่ หลังจากพบว่าวิกเตอร์เป็นคนทรยศ และเป็นลูกน้องของแดรคูลา อเล็กรู้สึกโกรธและสิ้นหวัง เขาตัดสินใจที่จะตามหาลีอาให้ได้ ไม่ว่าต้องแลกกับอะไรก็ตาม อเล็กเดินทางไปยังห้องใต้ดินของปราสาท ซึ่งเป็นที่ที่แดรคูลาและวิกเตอร์ซ่อนตัวอยู่ เขาพบกับทางเข้าที่ถูกปิดด้วยประตูเหล็กใหญ่ แต่เขารู้ว่าเขาต้องผ่านมันไปให้ได้ ลีอา ฉันจะช่วยเธอ อเล็กกระซิบกับตัวเอง เขาพยายามเปิดประตูเหล็กด้วยความพยายามอย่างมาก และในที่สุดก็สามารถเปิดได้ เขาเดินเข้าไปในห้องใต้ดินที่มืดมิด และเต็มไปด้วยความเย็นชื้น เมื่อเดินลึกเข้าไป อเล็กพบกับลีอา ที่กำลังยืนอยู่ตรงกลางห้อง แต่เธอดูแตกต่างไปจากเดิม ใบหน้าของเธอซีดเผือด ดวงตาเรืองแสงเป็นสีแดงเลือด และฟันแหลมคม ลีอา อเล็กเรียกด้วยเสียงสั่น ลีอาหันมามองอเล็กด้วยดวงตาเย็นชา อเล็ก ฉันไม่ใช่ตัวฉันอีกแล้ว อเล็กรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดในหัวใจ เขารู้ว่าลีอาถูกสาปให้กลายเป็นแวมไพร์ และเขาต้องตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรต่อไป ฉันจะช่วยเธอลีอา ฉันจะหาวิธีแก้คำสาปนี้ อเล็กพูดด้วยความหวัง ลีอาส่ายหน้า ไม่มีทางแก้แล้วอเล็ก ฉันต้องทำตามธรรมชาติของฉัน อเล็กรู้สึกได้ถึงความสิ้นหวัง เขาต้องเลือกระหว่างฆ่าลีอาเพื่อหยุดคำสาปหรือปล่อยเธอไว้ อเล็กยืนอยู่ตรงหน้าลีอาในห้องใต้ดินของปราสาท มือของเขากำมีดพกไว้แน่น แต่หัวใจของเขากลับเต็มไปด้วยความเจ็บปวด และความสับสน เขามองไปที่ลีอา ที่ตอนนี้กลายเป็นแวมไพร์ไปแล้ว ดวงตาแดงเรืองแสง และใบหน้าที่เคยอบอุ่นของเธอตอนนี้เต็มไปด้วยความเย็นชา ลีอา ฉันขอโทษ อเล็กกระซิบด้วยเสียงสั่น ลีอามองเขาด้วยสายตาไร้อารมณ์ ทำมันสิอเล็ก นี่คือทางเดียว อเล็กรู้สึกได้ถึงน้ำตาที่ไหลลงแก้ม เขายกมีดขึ้น แต่แล้ว เสียงหัวเราะเยาะเย้ยก็ดังขึ้นจากด้านหลัง คุณคิดว่าคุณจะทำได้เหรอ อเล็กหันไปและพบกับแดรคูลา ที่ปรากฏตัวขึ้นอย่างลึกลับ แดรคูลายืนอยู่ตรงทางออกของห้องใต้ดิน ดวงตาแดงเรืองแสงและรอยยิ้มที่โหดร้าย คุณไม่สามารถหยุดฉันได้อเล็ก แดรคูลาพูดด้วยเสียงเย็นชา อเล็กรู้สึกได้ถึงความโกรธที่พุ่งพล่าน เขามองไปที่แดรคูลาแล้วพูดด้วยเสียงแข็งกร้าว ฉันจะหยุดคุณ ไม่ว่าต้องแลกกับอะไรก็ตาม แดรคูลาหัวเราะแล้วพุ่งเข้าหาอเล็กอย่างรวดเร็ว ทั้งคู่ต่อสู้กันอย่างดุเดือด อเล็กพยายามใช้มีดพกของเขา แต่แดรคูลามีพลังและความเร็วที่เหนือกว่า ทันใดนั้น อเล็กนึกถึงสมุดบันทึกที่เขาพบในโบสถ์ร้าง เขารู้ว่าต้องหาจุดอ่อนของแดรคูลาให้ได้ แสงอาทิตย์ อเล็กกระซิบกับตัวเอง เขามองไปที่หน้าต่าง และเห็นแสงแรกของพระอาทิตย์เริ่มปรากฏขึ้น เขาต้องทำให้แดรคูลาอยู่ในที่แสงอาทิตย์ส่องถึง อเล็กวิ่งไปที่หน้าต่างและพยายามดึงแดรคูลาไปที่นั้น แต่แดรคูลารู้ทันและผลักเขาลงพื้น คุณคิดว่าคุณจะชนะฉันได้เหรอ แดรคูลาพูดด้วยเสียงเย็นชา อเล็กรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวด แต่เขายังไม่ยอมแพ้ เขายกมีดขึ้นและพุ่งเข้าหาแดรคูลาอีกครั้ง อเล็กล้มลงบนพื้นอีกครั้ง หลังจากถูกแดรคูลาผลักอย่างแรง เขารู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดที่แผ่ซ่านทั่วร่างกาย แต่เขายังไม่ยอมแพ้ เขามองไปที่แดรคูลาที่กำลังยืนอยู่ตรงหน้าด้วยรอยยิ้มเยาะเย้ย คุณคิดว่าคุณจะหยุดฉันได้เหรอ แดรคูลาพูดด้วยเสียงเย็นชา อเล็กพยายามลุกขึ้น แต่ร่างกายของเขาดูเหมือนจะไม่ตอบสนอง เขามองไปที่ลีอา ที่ยังคงยืนอยู่ด้วยดวงตาแดงเรืองแสง ลีอาช่วยฉัน อเล็กกระซิบด้วยเสียงสั่น ทันใดนั้น ดวงตาของลีอาเริ่มเปลี่ยนไป เธอส่ายหัวอย่างช้าๆ และมองไปที่อเล็ก ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด อเล็ก ลีอากระซิบด้วยเสียงเบาๆ ฉันไม่ใช่ตัวฉันอีกแล้ว อเล็กรู้สึกได้ถึงความหวังที่พุ่งพล่าน เขาพยายามยืนขึ้นอีกครั้ง ลีอาคุณต้องต่อสู้กับมัน ลีอามองไปที่แดรคูล่า แล้วกลับมามองอเล็กอีกครั้ง เธอรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดที่ท่วมท้นในหัวใจ ฉันไม่สามารถ ลีอากระซิบด้วยเสียงสั่น อเล็กรู้สึกได้ถึงความสิ้นหวัง เขามองไปที่ลีอาแล้วพูดด้วยเสียงแข็งกร้าว คุณต้องทำลีอา คุณต้องต่อสู้กับมัน ลีอารู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดที่ท่วมท้นในหัวใจ เธอมองไปที่แดรคูล่า แล้วกลับมามองอเล็กอีกครั้ง ฉันจะช่วยคุณ ลีอากระซิบด้วยเสียงเบาๆ ทันใดนั้น ลีอาหันไปมองแดรคูล่า แล้วพุ่งเข้าหาเขาอย่างรวดเร็ว เธอใช้พลังทั้งหมดที่มีเพื่อต่อสู้กับแดรคูลา คุณคิดว่าคุณจะหยุดฉันได้เหรอ แดรคูลาพูดด้วยเสียงเย็นชา ลีอารู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดที่ท่วมท้นในหัวใจ แต่เธอยังไม่ยอมแพ้ เธอใช้พลังทั้งหมดที่มีเพื่อต่อสู้กับแดรคูลา ฉันจะหยุดคุณ ไม่ว่าต้องแลกกับอะไรก็ตาม ลีอาพูดด้วยเสียงแข็งกร้าว แดรคูลาหัวเราะแล้วพุ่งเข้าหาลีอาอย่างรวดเร็ว ทั้งคู่ต่อสู้กันอย่างดุเดือด ลีอาพยายามใช้พลังทั้งหมดที่มี แต่แดรคูลามีพลังและความเร็วที่เหนือกว่า ทันใดนั้น อเล็กอาศัยจังหวะที่แดรคูลาให้ความสนใจลีอา วิ่งพุ่งกระแทกแดรคูลาไปตรงหน้าต่าง อเล็กกอดแดรคูลาไว้ด้วยแรงทั้งหมดที่เขามี ฉันจะไม่ปล่อยมือแน่ อเล็กกล่าวด้วยเสียงที่แทบจะหมดแรง หลังจากต่อสู้อย่างดุเดือดกับแดรคูลา อเล็กสามารถใช้แสงอาทิตย์ที่ส่องผ่านหน้าต่างของปราสาทร้างเป็นอาวุธ เขาดึงแดรคูลาไปยังจุดที่แสงส่องถึง และร่างของแดรคูลาก็เริ่มสลายไปในแสงอาทิตย์ ไม่ ไม่ใช่แบบนี้ แดรคูลาร้องด้วยความเจ็บปวด ก่อนที่ร่างของเขาจะกลายเป็นเถ้าถ่าน และสลายหายไปในอากาศ อเล็กยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบของห้องใต้ดิน เขามองไปที่ลีอา ที่ยังคงยืนอยู่ด้วยดวงตาแดงเรืองแสง ลีอา อเล็กเรียกด้วยเสียงสั่น ลีอาหันมามองเขาด้วยสายตาเย็นชา ฉันไม่ใช่ตัวฉันอีกแล้วอเล็ก อเล็กรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดในหัวใจ เขาต้องตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรต่อไป แต่แล้ว เขาก็ได้ยินเสียงหัวเราะเยาะเย้ยดังขึ้นจากด้านหลัง ดีมากอเล็ก คุณทำได้ดีมาก อเล็กหันไปและพบกับวิกเตอร์ ที่ยืนอยู่ตรงทางออกของห้องใต้ดิน ใบหน้าของเขายังคงเย็นชาและเต็มไปด้วยความมั่นใจ คุณยังมีชีวิตอยู่ อเล็กถามด้วยความสงสัย วิกเตอร์ยิ้มแล้วตอบกลับ แน่นอน ฉันไม่ใช่แค่ลูกน้องของแดรคูลา ฉันคือคนที่สร้างคำสาปนี้ อเล็กรู้สึกได้ถึงความโกรธที่พุ่งพล่าน คุณทำทั้งหมดนี้เพื่ออะไร วิกเตอร์หัวเราะแล้วพูดด้วยเสียงเย็นชา เพื่อสร้างอาณาจักรของแวมไพร์ และคุณก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนการนี้ อเล็กรู้สึกได้ถึงความสิ้นหวัง เขามองไปที่ลีอาแล้วรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดในหัวใจ ฉันจะหยุดคุณวิกเตอร์ อเล็กพูดด้วยเสียงแข็งกร้าว วิกเตอร์ยิ้มแล้วตอบกลับ ลองดูสิอเล็ก แต่จำไว้ว่าคำสาปนี้ยังไม่สิ้นสุด ทันใดนั้น วิกเตอร์ก็หายตัวไปในความมืด ทิ้งให้อเล็กยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบของห้องใต้ดิน อเล็กตัดสินใจออกตามล่าวิกเตอร์ เพื่อยุติคำสาปให้หมดสิ้น เขารู้ว่าการผจญภัยครั้งนี้ยังไม่จบ และเขาต้องทำทุกอย่างเพื่อหยุดวิกเตอร์ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ ก็ฝากช่วยกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ